สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้ว อยากจะบอกว่าวันนี้มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นดูให้จบแล้วคุณจะร้อง ว้าว แมวที่สมาธิสั้นในการกินค่ะหันหน้าหันหลังกินถ้วยตัวเองไม่หมดสักทีเออจะว่าไปช่วงนี้อายก็เหมือนจะกินข้าวได้เยอะขึ้นแล้วนะและเมื่อแม่ชั่งน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งหมื่นยี่สิบเอ็ดกิโลค่ะเพราะว่าแม่ฉันคืออ่านเล็กไม่ค่อยเข้าใจเนาะหมอสั่งให้นางลดน้ำหนักเนาะตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้น่าจะยังไม่ลงสักโลแหละและเดือนนี้เดือนนี้ต้องไปผ่าตัดแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นบรรยากาศยามเย็นเนาะเราก็ทำการบดอาหารและป้อนให้เขากินเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ถือว่ากินได้ค่อนข้างดีและเยอะด้วยอ่ะแล้วก็จะมีแมวส่วนร่วมเนาะเฮ้ยทำอะไร เอาเชิญไปวิ่งเล่นกันได้เลยจ้าถึงเวลาเต็มที่เลยเอาโดดไปนู่นแล้วจ้าเอาเหมือนกลัวกันยังไงก็ไม่รู้นะ แมวเรานั้นก็ได้ที่เล่นใหม่เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างที่เข้ามาฝากไว้ตรงนี้ค่ะเล่นเต็มที่มากปูนปืนคงจะติดเต็มดากเบิดและหันดูเจ้าเสืออายนางแบบไม่ได้สน no care อะไรเลยช่วงเนี้ยฝนไม่ค่อยตกเด็กๆก็เลยได้มีโอกาสลงมาวิ่งเล่นข้างล่างแล้วก็เสือไปนั้นก็นั่งพงึกอยู่ตรงนู้นไม่เดินมาอันนี้ก็เกาแบบมีความสุขน่าอาบน้ำให้เจ้าเสืออายมากเลยเนาะทุกคนฉันว่าต้องมีแหละสคริปต์ก่อนไปอุบลเนี่ยมีสังเกตตลอดทุกวันทุกช่วงเวลาเลยที่มองหน้ากันนะต้องมีขี้ตาติดเต็มตาแหละโอ้โหมันจะคาดกันไม่ได้เลยเรื่องไงไอ้ขี้ตาตัวดีเนี่ยเฮ้ยไอ้เล่นไปเล่นมาก็ค่ำตัดไปตัดมาก็คือเช้าวันต่อมาแล้วค่ะยังไม่รู้ชะตากรรมอะไรสองแม่ลูกกำลังนั่งเมาท์มอยกันโดยที่แมวเรานั้นก็ค่อนข้างแตกตื่นเพราะสิ่งนี้แมวสามตัวน่ะแยกกันอยู่สามมุมแล้วก็จ้องสิ่งนี้เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรแต่มองดูเจ้าเสือห้าสูงูจัดการยากด้วยทีนี้ทำไงเพราะว่ามันอยู่ข้างบนแล้วไงทุกคนก็คือให้แม่เข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะตีเนาะแต่เขาน่ะก็คือดิ้นแล้วเหมือนจะโฉกแล้วทีนี้ทำไงก็คือตกลงมาคือตีไม่ทันค่ะสุดท้ายก็คือหายวับไปกับตาน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละอะต้องมารอลุ้นกันแต่ละวันเนาะงูนะตัวไม่ใหญ่ก็จริงแต่ความน่ากลัวคือเขาเริ่มขึ้นแล้วไงทุกคนเขาเริ่มขึ้นบ้านแล้วค่ะและคือเพิ่งเข้าห้องน้ำไปสิบนาทีที่แล้วเนาะออกมาก็คือยังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนาะแต่โชคดีที่แมวเรานั้นเจอนี่แบบถึงกับต้องถามว่าอะไรเออเห็นอะไรแล้วเจ้าเสือเออมันร้องแมวแล้วหันไปดูดีๆโอ้โหก็เหมือนที่เห็นในคลิปนั่นแหละเอานี้ไปก็กินข้าวเองนะตกบ่ายไปก็กินข้าวเองเรียบร้อยแล้ววันนี้ไม่ได้แช่อาหารไม่เลยแต่ไปไปอยู่ตรงนั้นอีกทำไมโอ้โหฉันจะเจออะไรอีกแล้วเนี่ยหลังจากที่ระทึกอยู่สักพักแมวก็จะแยกย้ายลงไปเล่นข้างล่างเนาะตอนแรกก็ว่าเออแมวลงมาเล่นข้างล่างทำไมเราไม่เจอเลย no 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 มันอยู่กลางป่าเลยทุกคนไปทำไมตรงนั้นน่ะนักแสวงบุญมือใหม่เนาะค่อยๆเดินค่ะกว่าจะเดินมาถึงนี้ความเร็วเกือบคูณสามนะทุกคนเหมือนเดินปกติใช่ปะล่ะแต่ความจริงแล้วเดินช้ามากเย็นวันนี้ฝนไม่ตกแดดค่อนข้างดีค่ะทุกคนแล้วก็เอะใจมันจะมีแมวแค่สองตัวได้อย่างไรและอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนปรากฏว่าลึกเข้าไปกว่านั้นอีกค่ะเจ้าเสี่ยฟูค่อยๆเดินมาแล้วความกังวลของคนที่เลี้ยงแมวระบบเปิดมันก็มีเยอะแยะมากมายเนาะแต่ส่วนหนึ่งคือเราก็กลัวแบบเขาเจอสัตว์มีพิษไงเหมือนงูไงกลัวเขาชีวิตไม่รอดเนาะอย่างหมานี่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะเดินออกมาแบบชิวๆวันไหนวิ่งค่อยว่ากัน แล้ววันนี้เราก็จะลาไปกับความน่ายุ่มของเจ้าเสี่ยฟูนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye โอ้จะกันแล้วมันนอนเคี้ยวมังเลยท้อง